เกิดเป็นสัตว์ครับ
โอ้ยช่วงนั้นมันไม่มีมนุษย์
อืม
โลกนี้มันเจริญและเสื่อม ไม่ใช่จะมีมนุษย์เยอะๆอย่างนี้นะเนี่ยไม่ใช่
อืม อย่างเช่นช้างโพธิสัตว์กวางโพธิสัตว์นะ
ประมาณนั่นแหละมันไม่มีมนุษย์อยู่
อืม
มีน้อย
อืม
มันเราสร้างบารมีกับพวกที่เป็นสัตว์อะไรประมาณนั้น
อืม ครับ ทีนี้มาเรื่องของกรรมนะครับ หนูเห็นญาติคนหนึ่ง เขาเป็นนู่นเป็นนี่ก็คือแบบโรครุมเร้าล้มป่วยเจ็บป่วยบ่อยถี่มาก แบบนี้เขาเรียกว่าอดีตชาติเนี่ยทำปาณาติบาตมาเยอะใช่ไหมครับ
ได้ ปานาทินากาเมมุสาสุลา ที่แถวนี้ไม่ไปไหน
แล้วในลักษณะนี้เราสามารถพาเขาฝึกสวดมนต์ได้ไหมครับ
สายใยแห่งกรรมจะตัดได้ก็คือจิตอยู่กับพระ อยู่กับกรรมฐาน หนักก็เป็นเบาเบาก็หาย เพราะสายใยเนี่ยคำว่าสายใยเนี่ยเวลาเรานึกเนี่ย เราทำอะไรไว้ในโลกเนี่ยตอนเด็กถึงทุกวันเนี่ยพอนึกเนี่ยสายใยมันก็มาเลย เขาเรียกว่าสายใยแห่งกรรม เหมือนผัวเมียด่ากันน่ะพอด่าปั๊บมันก็ขึ้นมาเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะนี่คือสายใย <laughs> มันอยู่ที่มากน้อยไอ้สายใยเนี่ย ปาณาติบาตที่เขาทำในอดีตอ่ะมันอยู่ที่มากหรือน้อยบางคนเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวมันก็ทำมั่งเกิดมั่งอะไรประมาณนี้ นี่คือกรรม
มีแบบว่าไม่เอาไหมฮะคือเราเอาให้เขาสวดแล้วแต่เขาไม่เอา
<laughs> คนที่จะ ฝึกให้เหนือพวกนี้ก็คือคนที่เป็นพรหม จิตเป็นพรหมเหนือเหตุเหนือผล สายใยแห่งกรรมพวกนั้นมันมาไม่ได้เพราะจิตเขาเบาจิตอยู่กับพระ สายใยเขาว่าอยู่กับพระ เนี่ยเรามาอยู่กับพระทุกวันที่เราสวด แต่เป็นยืนเดินนั่งนอนเราสวดเนี่ยสายใยพระกับจิตเรามันสายใยกัน กรรมไม่ดีมันจะเข้าได้ไหม เล็กๆน้อยๆเข้าไม่ได้ มันจะเกิดความเคยชินไง ความเคยชิน เราชินมาแต่เด็กแล้ว เราบันทึกกรรมอ่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงตั้งแต่จำความได้อ่ะ ใช่ไหมมันก็เป็นสายใยแต่มันเป็นทางโลก ดีนะคนแถบเนี้ยเขายัง สายใยพระยังพอมีมั่ง ก็คือว่าพระสวดมนต์มั่งบางคนก็ไปทำทานมั่งบรรทัดบรรศีลเนี่ยเขายังมีสายใย พอมีมั่งไง แต่คนในเมืองยุคนี้นะ ยาก ติดวัตถุ ทำสายใยตัวเองกับวัตถุ แล้วได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไร อย่าลืมบารมีหรือ กำลังของหรือกรรมของมนุษย์ ทุกคนนะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์เราท่านเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดท่านก็ทิ้งไว้ในโลกไม่ได้ไปไหน พระเจ้าทุกองค์ยังอยู่ในโลกนะ บารมีท่านยังอยู่ สิ่งที่ท่านทำมายังอยู่แต่ท่านยังไม่เกิดแล้ว เข้าใจไหม ถ้าฉลาดหน่อยเราก็ ดึงสายใยที่ท่านมีในโลกนะมาอยู่กับเรา
ถ้าเป็นมือใหม่การดึงทำยังไงครับ
สวดดิ สวดดินะโมพุทธายะ
อืม
สวดมนต์ดิ เข้าถึงไตรสรณคมเมื่อไหร่ก็ มันก็ปิดอบายภูมิ มันก็ เวียนบนแล้ว
ครับ
มนุษย์สวรรค์พรหมนู่นน่ะ หรือมนุษย์ไปมนุษย์ ตายไปมนุษย์เข้ามนุษย์ได้ มันอยู่ที่การฝึก มันต้องเรียนทางโลกเหมือนกันนะ คุณจะไปเรียนทางโลกอย่างเดียวไม่ได้เพราะคุณตายแล้วคุณไปไหนยังไม่รู้ต้องเรียนธรรมะด้วยไง